วันนี้มา unbasket กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ลุ้นไม่บอกว่าคืออะไร แต่เดี๋ยวก็ต้องบอกอยู่ดีอะตอนหัวคลิปอะเพราะไม่งั้นก็จำไม่ได้เองว่า <laughs> คลิปนี้มันเป็นคลิปอะไร แหม จะเซอร์ไพรส์สักหน่อย อันเนี้ยนะ เป็นความแบบ พี่อูแบบเกลียดตัวเองอะ เกลียดตัวเองไงรู้ไหมตอนแรกบอกแม่ค้าเอาต้นเดียวค่ะแม่ค้าชวนซื้ออะไรเอาต้นเดียวค่ะพี่อุ้มไม่ได้ทำไม่ได้เป็นคนขายนะคะพี่อุ้มจะซื้อมาทำไมเยอะแยะ บอกแม่ค้าไปอย่างเงี้ย เอาต้นเดียวค่ะ บอกแบบเนี้ย เดี๋ยวดูนะ ได้กี่ต้น เกลียดตัวเอง แล้วก็ไปห่อมาทำไมเนี่ยเยอะแยะ <laughs> นี่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าจะมาถ่ายคลิปแหมแพ็คกันอย่างดีเลยนะ แต่เมื่อเช้าได้รับหน้าวัวอันหนึ่งมาแพ็คไม่ดีเลยอะ แต่ไม่ได้ทำคลิปให้ดู แต่เดี๋ยวอันเนี้ย จะให้ดู นี่ดูพร้อมกันเลยนะเนี่ย ดูพร้อมพร้อมกัน โอ้ โอ้ นี่นะคะ นี่ หรือกระดาษ อุ้ย ทำไมมีเยอะอ่ะ <laughs> สงสัยแม่ค้าแถม อะไรให้เลยเนี่ย อันนี้น่าจะของแถมต้นใหญ่ๆเนี่ย <laughs> แต่ที่เล็กๆเนี่ยคือสั่ง แม่ค้าเขาก็นะไม่ต้องมัดอะไรข้างในก็อยู่ได้ อ่ะ นี่ มาดูกันเลย ว่ามันคืออะไร ดูนะ เห็นในรูป ดูว่าจะสวยเหมือนต้นจริงไหมนะ ความหนาแน่นของการแพ็คใช้ได้เลยนะคะ อันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นซิงโกเนียม ที่เป็นลายจุดชมพู เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ จุดชมพู ไม่บอกราคาหรอก เดี๋ยวมีใครมาแอบฟัง ขืนแม่มาแอบฟังนะคะ ได้โดนดุแน่ๆ เป็นบ้าเหรอซื้อต้นไม้ราคาเนี้ย อีกต้นหนึ่งนะคะ ตอนแรกก็บอกเขาเอาต้นเดียว เขาก็ส่งรูปมาก็ใจง่าย เอา2ต้น เขาก็ลดให้ นิดหน่อย นี่ค่ะ แบบนี้ มันชื่ออะไร มันชื่อซิงโกเนียมอะไรมิวมิวอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นจุดชมพูอะค่ะ เดี๋ยวนะคะ แสงมันเยอะ นี่ที่มันเป็นจุดชมพูอะค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอเคเลย เดี๋ยวมาดูว่าเขาแถมอะไร นี่ เดี๋ยวมาดูว่าเขาแถมอะไร ไอ้ของแถมนี่แหละ ขอใช้คัตเตอร์ ค่อยโลกค่อยง่ายขึ้นมาหน่อย นี่นะคะ อะไรเนี่ย อุ๊ย เป็นคล้า นี่ค่ะ คนขายอุตส่าห์แถมคล้ามาให้นะคะ เขาก็น่ารักนะคะ ดูสิ เขาก็ offer มาให้เลย โดยไม่ได้ร้องขอนะคะ ดูสิ น่ารัก นี่นะคะ เอาออกมาจาก ถุงพลาสติกเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นไม้ที่เขานำเข้ามา พี่อูเดาว่าคงจะนำเข้ามาจากประเทศไหน น่าจะเป็นจีนนะคะ นี่นะคะ การปลูกของเขา เพิ่งปลูกมาเองนะคะ ที่เขาปลูกนี่มันเป็นขุยมะพร้าวค่ะ มันไม่ใช่พีทมอส เขาใช้ขุยมะพร้าวนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็ฝัง ออสโมโคสเอาไว้นี่นะคะ นี่เป็นจุด เป็นหย่อม นี่นะคะ นี่ขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โห เยอะมาก เห็นไหมคะว่าเยอะมาก นี่คือสาเหตุว่าเราต้องรื้อออกนะคะ เพราะถ้าขืนมาเลี้ยงในบ้านเรานะคะ ด้วยขุยมะพร้าวขนาดนี้นะคะ มันไม่ได้อะ มันต้องคุมน้ำแบบสุดๆ พี่อูก็คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นพวก ชอบรดน้ำมากกว่า ประมาณ มากกว่าปกติอะ ปกติก็คือประมาณ2วัน3วันเนี่ย พี่อูว่าปกติ บางวันก็ร้อนๆก็อาจจะทุกวันอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้อะ มันปลูกแบบนี้ไม่ได้นะคะ เนี่ยพี่อูก็เลยรื้อออกต้นหนึ่ง นะคะ น่าจะเป็นไม้เนื้อเยื่อ นะคะ พี่อูลื้อออกประมาณนี้ เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะเลย มันคือขุยมะพร้าว มันไม่ใช่พีทมอส ค่ะ อีกต้นหนึ่งมาดูกัน นี่ ไม้ยังไม่นานนะคะ เนี่ยดูปุ๋ย ดูปุ๋ยที่แบบ คือเยอะมากอะ คือเยอะมาก ถ้าเขาปลูกในที่ที่อากาศเย็นนะคะ และแห้งนะคะ ใส่ปุ๋ยเยอะแค่นี้อาจจะไม่เป็นไรนะคะ แล้วคุมน้ำเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนปุ๋ยมันก็ไม่ได้ปลดปล่อยออกมา แต่ถ้าเกิดมันมาอยู่ในอากาศอุ่นๆแบบประเทศไทยบ้านเราเนี่ย แล้วมันมาเจอน้ำด้วยเนี่ย ปุ๋ยมันจะแบบออกฤทธิ์แบบเต็มที่เลยค่ะ <coughs> พวกปุ๋ยละลายช้าเนี่ยนะคะ พี่อูเลยรื้อออก <coughs> นี่พี่อูไปไอมาค่ะ <coughs> เลยรื้อออกนะคะ เนี่ย ไม่ได้เลยนะคะ ต้องรื้อออกแบบเนี้ย ปลูกบ้านเราไม่ได้ ปลูกบ้านเราแล้วเน่า คอยุบ <coughs> คอต้นไม้ยุบเลย นี่ดูดิ เห็นไหมคะ นี่คือขุยมะพร้าวเพอร์ไลท์เท่านั้น ปลูกซิงโกเนียมไม่ค่อยดีนะคะ ต้องรื้อนะคะ ใครซื้อมานะคะ <coughs> ถ้าซื้อรุ่นเดียวกับพี่อูนะคะ รื้อนะคะ ต่อไปเดี๋ยวพี่อูปลูกเลย <coughs> กระถางเขาใช้กระถางอันเดิมนี่แหละค่ะ เดี๋ยวพี่อูไปลองก้นกระถางหน่อย ไปลองก้นกระถางให้สูงๆหน่อย เพราะถ้าใส่เครื่องปลูกหมดมันจะเยอะไปนิดนึง นะคะ เดี๋ยวไปลองก้นกระถางก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่อูลองก้นกระถางด้วยเลกาบอล สูงประมาณ1นิ้วเลยค่ะ ที่เห็นกระถางยาวอย่างนี้นะคะ พี่อูลองเลกาบอลมาประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการปลูกกันนะคะ เดี๋ยวพี่อูคว่ำกล้อง นี่ ค่ะ พี่อูก็เครื่องปลูกซิงโกเนียมจริงๆแล้วก็คือเป็นไม้เลื้อยขึ้นต้นไม้นะคะ ก็เป็นรากอากาศเยอะเหมือนกันนะคะ เครื่องปลูกก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสูตรเดียวกันไปเลยนะคะ เป็นหยาบๆ ให้มีอากาศเยอะนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ไม้กันทีหลัง <coughs> อันนี้เลี้ยงให้มันรากเดินเต็มกระถางก่อนนะคะ ให้น้องปรับอากาศใหม่ คือเนี่ย ลื้อออกมาเนี่ยรู้สึกถึงความร้อนผะเผา ของวัสดุปลูกเดิมมันเลยนะคะ เพราะว่ามันถูกอบมาในตะกร้านะคะ แล้วเขาก็ปิดมาสนิทเลยนะคะ ด้วยความหวังดีห่อบับเบิ้ลมาทั้งเต็มกระถางเลยนะคะ เรียบร้อย1อันนี่นะคะ รากนะคะ ทีนี้ก็เป็นเครื่องปลูกสูตรบ้านเรา ทีนี้เราก็รดน้ำเราก็รู้แล้วว่าเครื่องปลูกแบบนี้อมน้ำประมาณไหนนะคะ เราก็รดน้ำถูกแล้วนะคะ นี่คือข้อดีของการรื้อกระถางทุกครั้งหลังจากได้ไม้มานะคะ พี่อูยังไม่ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ รอให้รากมันเดินดีก่อนแล้วค่อยใส่นะคะ จบแล้วล่ะ เดี๋ยวเปิดเอากล้องขึ้นหน่อย จบแล้ว ซิงโกเนียมลายจุดชมพูที่ราคา 2 ต้น 15,000 พูดเบาหน่อย เดี๋ยวพ่อได้ยิน วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย